ใช้ได้เลยโอ้ยไอตัวนี้มันอะไรกันครับเนี่ย <laughs> แล้ว ผมจะชนะมันยังไงครับเนี่ยหรือถ้ามันบางอยู่ก็โอเคนะ ถ้ามันบางอยู่ก็โอเคเลยอะ ปลดล็อกอะไรไม่ได้ เราต้องปลดล็อกนี่ก่อนหรือเปล่า ไปเลยฮะ อย่ามัวเสียเวลาเลย โอเค เราเดินทางมาถึงด่านที่6แล้วครับ คือเกมนี้มันเหมือนจะเป็นเกมง่ายๆนะ เหมือนจะเป็นเกมง่ายๆครับแต่ว่า มันไม่ง่าย เราต้องรู้จักการคำนวณนะ จากใช้หลักคณิตศาสตร์ ที่จริงผมไม่ควรจะเอาปืนลงมาก่อนนะ ควรจะเอา ไอ้ขนมปังลงมาก่อน เพื่อถ่วงเวลาไว้ครับ เพราะว่าขนมปังมันรีช้า เราต้อง ลงแต่เนิ่นๆนะ เพื่อที่เราจะได้ลงไว้ได้เยอะ ให้ได้เยอะที่สุด ขนมปังไม่มาเลยขนมปังนะ ขนมปังเอาปืนลงไปก่อนแล้วกันนะ เฮ้ยมันโดดข้ามเลยนี่หว่า เราต้องตั้ง ไกลๆอย่างนี้เลยถูกแล้ว นะครับ ตั้งไกลๆพูดแค่นี้ก็ได้นะ มันมาแล้ว วางดักไว้ก่อน โอ้โหไอตัวนี้มันอะไรกันครับเนี่ย โอ้โห อะไรไง รีบวางเลยดีกว่า ขนมปังมาละโอเค เอ้าแล้วทำไมไปวางตรงนั้นแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ยมันมาแล้ว มันมาแล้วเอาวางดักไว้เลย วางดักไว้เลย เอาแล้วตรงนี้เรายังไม่มาเลยครับผม แย่แล้วสิ โอ้โห ขนมปังเรายังไม่มาเลย เราเสียตังค์ฟรีเลยนะ โอเค สวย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  เอาแล้วมันจะผิดแผนไปนิดนึงครับ <laughs> มันจะผิดแผนไปนิดนึงครับทุกคน โอ้ยุงมันเข้ามาในรถได้ไงเนี่ย โอเค วางเลย รีบวางให้ไวเลย คือเราไม่รู้นะครับว่ามันจะมาตรงไหนบ้าง คือการวางสกัดไว้ก็ดีที่สุดแล้ว เมื่อไหร่จะได้วางขนมปังวะ <laughs> โอ้ย อันนี้คือเอากลับคืนมาฮะ กลับคืนมาไม่ได้อีก โอเค เฮ้ย ได้ว่ะ อันนี้ล่ะ นี่คืนได้ แต่ว่าไม่ได้ตังคืน อ้าว แย่ละ อะไรครับเนี่ย รีบวางเลย โอ้ย ไอ้วางกับดักไว้ก่อน กับดัก เอามาดูวางไกลจังเลยอะ มันจะมาเวฟใหม่แล้วเนี่ย โอ้ย ไม่เป็นไรครับ เรามีเชอรี่นะ เรามีเชอรี่ แต่เชอรี่มันแพงนะ เชอรี่คือการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า <laughs> เราเลือกที่จะล้างเลนได้ อ้าว ผ่านแล้วนี่ อันนี้ก็สวยสิครับ จังหวะนี้ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเป็นปัญหา ล้างเลนไปเลย เชอรี่ลงปั๊บ หาย ฮะ <laughs> อะไรวะน่ะ ทำไมมันไม่ได้อะ อุ้ย เชอรี่ cooldown โคตรนานนะ นานกว่าขนมปังอีก เป็นไงล่ะครับ